เฮ้อ I come back แค่นั้นแหละ Let's go ไป โอ้ spawn รอบนี้เป็นไงวะเนี่ย เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ security เหมือนเดิมเหรอ โอ้ ย้ายฝั่ง โอเค manager อยู่ที่เดิม
Come on, find it.
ประตู เปลี่ยนฝั่ง ตู้อยู่ไหน หาตู้แล้ว ตอนนี้หาตู้กับห้องแล้ว ถุงศพอยู่นี่
Where's the goddamn manager?
ตู้อยู่ฝั่ง
โอ้ยเหี้ยกาด
ฮะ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 
ไม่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 
<laughs>
ไม่ได้แดก
อุ้ย รอบนี้ง่ายอะปีน บอกเลย ยากแค่นี่ manager คนเดียว
อืม
มาดูจุด spawn ของดิ โคตรใกล้อ่ะ ใกล้กันมากอ่ะ
I'll wait here. I like it loud.
ไม่ได้แดกหรอกกาด
งั้นกูทำเลยนะ
กดไอ้เหี้ยตึ๊ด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 
Stay true to your path.
ทำไมกูนั่งไม่ได้ เออ บอกเลยรอบนี้
เบ เบล
easy มาก
เบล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 
เดี๋ยวก็เจอ surprise motherfucker
เบล
เฮ้ย เกือบ เฮ้ย อะไรวะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่แล้ว
Where's that
ไม่ใช่
เอ็ก
goddamn manager?
เลยแกบอกว่า
อันนี้ของเรา อันนี้ของเรา เฮ้ย เมื่อกี้กล้องโคตรงงอ่ะ กล้องมันขึ้น question mark ไม่ใช่จะลองตีด what the fuck
โอ้โหนี่มันกาเฮ้ยโอ้โหกาสามตัวในนี้เฮียกูออกเลยทีเดียว
นี่เราจะยิงยาสลบใส่ตูดเขานะครับ โป๊ะ
Did you ever find out what the fob said?
โอเค เคลียร์กล้องแล้ว เหลือ manager คนเดียว โอ้โห การ์ดเดินมา
Where's the goddamn manager?
สองทางเลย
เออ
หลบแป๊บ
Look out, guard.
โอ้โห อยู่ตรงนี้เลยสแมัคแคม
Camera, watch. Security cam. Look out. Security cam over here. Watch out.
จอห์นวิก
Guard.
หน้าจอห์นวิกโคตรโสมเลย
<laughs> ปิ้นมาดูทางเข้าตรงนี้หน่อยมียามดักไหม กูจะเข้าแล้ว ไม่มี
ไม่มี
ไปแล้ว
มีอินิก้าอยู่หน้าเคาน์เตอร์นะ
เฮ้ยพลาดโถ่เอ้ยรอเลยเฮ้ย หนึ่ง กูรอก่อนรอก่อน รอนั่นแหละ สรุปหลับ
I got the key card.
อ่ะขากลับเป็นไงบ้างดูให้หน่อยดิ โอเคนะ
ห้องนี้มันว่างนะ
โอเคว่ะ
เฮ้ยเฮียกาอยู่ด้านบน
ตรงมันตรงด้านบนตรงนั้น
บนหัวมึงอะ
โอเค
กาอยู่บนหัวมึงอะ เออกาไปอยู่บนหัวมึง
Security cam.
ไม่สนครับกูเข้าห้องแหละ <laughs> เฮ้ย3 นาทีเดี๋ยว ปีนเร็วดีเนาะจะเพิ่ง4 นาทีเอง
เฮ้ยมึงจะลงมาทำไมวะไอ้กาดโง่ไป โอเค ต่อจากนั้น โค้ดก็อยู่ไอ้ตรงนี้
คอมเครื่องไหนไม่รู้
คอมที่มีกาดยืนอยู่
เฮ้โอ้โหขอบคุณที่บอกเฮ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้โห
Stay back. Here ya. I'm on it.
ไอ้เชี่ยมันวิ่งมามันเดินมาหากู ชิบหาย
Guard.
กาสวัสดีครับ ของจริงไอ้เหี้ยมึงไม่ยืนหน้ากาดอย่างนี้เหรอไอ้เหี้ย
เดินตามมึงเนี่ยนะ <laughs> ลุ้นแล้วครับฝั่งไหน
ไม่ได้แดกดอกเบลเลย
เมื่อกี้เขาโชคดีอะกดอันเดียวเจอเลย
เฮ้ยมึงเดินมาทำไมทางนี้ไปชิวชิวชิว กลับมาหามึงอะ
<laughs> โอ้ย โคตรโชคดีไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนวะ แบบหนึ่งนะกูจะผ่านไอ้หมอได้ยังไงดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
Coming from floor 2, heading to the gates. See you there.
Look out.
โอเค ไปแล้วนะ โดนดักชั้นบนอีกพวกเนี้ย โอเคชั้นบนเคลียร์
Watch out. Guard.
วิ่งอ้อมแป๊บ
Have you tried Roberts?
Champagne for 60 years? It's a no? Not even for science?
อืม
Yes, but no. Very definitely no.
So, let me get this straight. I want to build a tower to the moon, and you say no?
Tempting. But no.
The manager asked me to tell you to do the rounds.
So, <laughs> all right.
I'll be here for a while.
You're sure?
Go on now.
You don't want to invest in a campaign to make bananas less banana-shaped?
ดูการดีๆนะ
Have you tried Roberts?
Now, okay.
Hey, I'm at the gates. Get over here.
ใจเย็นทีเจ๊ ขอผมดู การ์ดแป๊บ
The gates protect the vault area.
Guard, careful.
You have the code, right?
หมดแล้วใช่
ไก่อยู่ด้านล่างสองตัว
กูลงมาแล้วล่ะ
Looks good.
เอาเหี้ยลงมาตอนไหน
ลงมาทั้งหลังไงโดดลงมา เป็นรอบนี้อย่าพลาดนะ
เนี่ยแม่งหน้าเหมือนบบไอ้
It's open.
It's open, and I didn't see anything.
เป็นกูจะถอดหน้ากากแล้วกูก็จะเดินตามปกติ
Watch out. Guard.
เดี๋ยวเขา เอาไงเอาไงกูจะต้องเดินยังไง อีกทีนี้แหละกูต้องเดินยังไง
โดยยังไงเหรอก็เนี่ยทำแบบกูเนี่ย
อืม อืม ไอ้หมากูจะเดินยังไงวะเนี่ย
Back.
ไอ้เหี้ย
Guard.
movement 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 โอ้โหเหี้ยไป move แล้ว
อ้าวกูเลยเข้ามาในห้องแบบชิวๆครับ
Keep looking.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอเชี่ยกล้อง เป็นดูกาให้หน่อยว่าสองคนนั้นมันไม่เดินเข้ามาสักคนนะในห้องอ่ะเดี๋ยวกูเคลียร์กัน
Guard, stay back.
แม่งยืนกัน ไอ้เชี่ยเอ้ย
Down.
กูยิงทิ้งเลยแล้วกัน
ไอ้คนหนึ่งเข้ามา
เฮียจะคุยไม่ทันแล้ว เกือบ
Nothing happened here.
โอ้เป็นเข้ามาในห้องรอเลยเดี๋ยวคราวนี้ได้ฆ่าแน่
Where'd you?
เฮ้ยมีคนหนึ่งเดินมา
กูเตรียมตัวแล้วรอแล้วเนี่ย รอแล้วกูรอแล้วกูเคลียร์อากาศแล้วมายิงไข่ เป็นมีคนตรงนู้นเลยไกลๆอ่ะ
Look out, guard.
นั่นอ่ะ
All right, let's do this.
กูยิงให้แล้ว
Everything is clear here. Sorry for the worries, brah.
เย้ สบายแล้วทีนี้ สบายแล้วปินไม่มีอะไรแล้วห้องเนี้ยสบายแล้วเหลือออกอย่างเดียวขาออกลำบากหน่อย ไม่โกงไม่เก็บศพทั้งนั้นอ่ะ
I got a key card. Let's open this motherfucker up. Let's go. Get a move on. Yes! Yes!
Yeah.
Get all that shit.
I can smell the wealth from here. Load the bags.
วู้ฮู้มาทำ 13 นาทีให้จบดีกว่า
Yes! Yeah!
Is that enough?
Nah, get it all.
Once you've got your fill, throw the bags through that vent by the elevators. Don't worry, you'll see them again soon.
บอกเลยต่อจากนี้กูไม่รู้แล้วนะตอนขาหนีอ่ะ
Time to ride. Come on, let's carry this shit out.
อ่ะเก็บเงินไป เก็บเงินเศษไป
See that vent by the elevator? That's where you gotta stash the bags.
10 นาทีแล้ว อยากให้มีบุคคลที่3จริงๆเลยมาช่วย
That's one. That's two. That's three. Remember, stash the loot in the vent. That's five. That's six.
โอ้โห
That's seven.
ฮึบ
That's 8. Once you're ready to bounce, find our insider. She's going to help you slip out of there.
หมดละ ขาออกนี่แหละเป็นตัวปัจเจ้าปัญหาเลย จำได้ว่า ชั้นสามมีกากี่คน
You guys all done? All right, follow me.
นั่น แหละ
กูจะ
รอเลยรอ ให้มันเดินไปก่อน แล้วต้องคอยหลบกาดแล้วขึ้นไปข้างบน หวังว่าจะรอดนะ
This could have been your chance to make at least.
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละรู้เรื่อง ไหนดูสิ หมอบตลอดแต่ตอนนี้ เฮ้ยเจอแล้ว
Security cam over here. Optics.
มาละหนึ่งคน
Guard.
มาละหนึ่ง
Check.
รอตรงใดอย่าเพิ่งไปไหน อย่าลงมานะมึงถ้าลงมากูชิ่งเลย โอ้โห
ลง
วิ่งหลบหลังเราเคาน์เตอร์
Sorry, but I don't think there's much demand for Confederate flag bed
Keep your distance.
อืม
sheets.
เกลียดกาดตัวดีมากเลย
What if I come back and bring some?
ปีมันหลบข้างๆนี่เลยหลบเนี่ย
No, this isn't that kind of bank.
ติดชิดกำแพงไปเลย
I think you want the one attached to the hospital, or that down the road.
เฮ้ย
วี
Guard.
ไป
ไปไปไป
เดี๋ยวมีคนปะวะ
I think you're pissing up the wrong tree.
ฟึบนั่น แหละ
Look out.
ใครอะ
You got it?
หลบแป๊ บ
Never mind. I don't want to know. Just follow me.
เฮ้ยกาอีกคนนึงอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นแว็บนึง ไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นี่
Guard. Careful.
เจ๊เร็วๆหน่อยสิเจ๊เจ๊เร็วๆเจ๊
เจ๊เปิดสิครับ เปิดสิครับเจ๊
นั่นแหละโอ้ยทางไหนต่อวะเดี๋ยวมีสองประตู
นู่น
Just head through here and past the office on the other side.
ฮะ เดี๋ยว มีต่อ
Make your way to the basement. Hurry!
ทางไหนอะ เฮอร์รี่ของยูอะทางไหน เดี๋ยวไอห้องนี้มันห้องไอ้นั่นนี่หว่า ใช่ปะ
เชียร์คนที่ห้องที่คนเยอะ
There's some bad energy in here, guys.
โอ้โหกูนี่
Probably people working here. Keep an eye out.
โอ้โหต้องเดินอย่างนี้เหรอ อะ ยังเห็นแล้ว ยิงทิ้ง
ยีบาย เชียเนี่ยมันไม่เห็นเลย ไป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 
โอ้โหต้องเฮ้ย
ค่อย
save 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 ยิงคนทิ้งให้หมดเลยแปะแปะ นั่นแหละแล้วก็เปิดเซฟดีไหม จะดังปะวะ
อยากเปิด
จะดังปะวะ
เปิดวะล่ะ ช่างแม่งกูเปิดแล้ว
Keep others clear of the drill. The noise could blow this wide open.
อย่าดังนะมึงอย่าดังนะกี่นาทีวะ260โอ้ยเงินปินเก็บเลยเก็บเลย <laughs> ปกติด่านนี้เราทำอะไรครับวิ่งใช่ไหม
ไม่ใช่มึงฆ่า civilian หมดเลยไอ้เหี้ยโคตรโหดอะ ยิ่งกว่าไอซิสอีกเหี้ย
ก็อยากจับอ่ะ
มึงยิ่งกว่าไอซิสอีกเหี้ยมึงฆ่า civilian หมดเลย
2 3 4 5 6
ผู้บริสุทธิ์
Get down to the garage.
ตามจริงก็อยากจับนะแต่ไม่อยากให้มันเสี่ยงอ่ะ <laughs> อยากจับนะแต่ไม่จับดีกว่า บทมันมี achievement ด้วยนะปิน จับ civilian 7คนแล้วรอดในโหมด stealth อ่ะ แต่กูฆ่าทิ้งหมดเลยไอ้7คนที่ว่านั่นนะ <laughs> อดได้เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกัน รอยเคียวกัน นอกนี้ทำอะไรดี โอ้ เฮ้ยมีบอร์ดป่ะวะมีบอร์ดป่ะมีบอร์ดป่ะ มีด้วยนี่ทำอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
To the left. Hands up, you bastard!
เชี่ยแล้ว วิ่งปีนไม่ต้องสนแล้ววิ่งก่อน
Downstairs.
<laughs> มีเวลาไม่แป๊บเดียว
Down.
ชิบหายแล้วกาดมา
Right.
Keep it quiet, gang, but keep it moving. Get down to the garage.
This is it. There's our ride.
The garbage truck is waiting for the money bags. Come on.
เร็วๆจะ stealth ไม่ผ่านก็พอ
จะบอกไปว่าประกาศเมื่อกี้นี้มันไม่มีเรดิโอ
แต่กูยิงไว้ก่อน
That's one.
ถึงจะไม่มีก็เหอะแต่ยิงไว้ก่อน
That's two.
อันตรายเดี๋ยวมันจะมีกาบมาเพิ่มมาดิ
That's three.
โอเคไม่มีกะไม่มีคุยเรดิโอแต่โยนกระเป๋าก่อน
That's four.
เดี๋ยวขึ้นไปกดอันนี้ต่อ
That's five.
ตกใจนึกว่ามีเรดิโอ
Come on, faster!
That's six.
เยอะมาก โอเคเดี๋ยวไป
That's seven.
เครื่องดิวแป๊บ
That's eight.
ยังไม่ไปเว้ย
Keep 'em coming.
กว่าจะถึง 1.3 ล้านเอ้ย3 ล้านกว่าๆเนี่ย1.5 ล้านเนี่ย อีก1 นาที
That's all of them. Let's get out of here.
พังโคตรบ่อย
Come on, faster!
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วขอหาศพสักศพดิศพนี้แล้วกัน
Show me your beautiful moves.
ว่างเนาะ เปิดได้แล้วเก็บเลยปิน
ได้ achievement
เป็นดูศพคนนี้ดิ
ไอ้เหี้ย
<laughs> เต็มไป let's go หมดหน้าที่แล้ว เฮ้ย เลือดจะหมดตัวแล้ว
Faster, guys.
เย้ stealth ผ่านแล้วเว้ย Dead Wit Achievement ปลด ในโหมด stealth นะแต่ Dead Wit กูผ่านแล้ว แบบวิ่ง เถอะไป
This is what happens when you follow your
ไม่มี achievement เชี่ย what the fuck
Work, a classic takedown of a classic heist.
กูมี
It was a pleasure to watch.
achievement Dead Wit ปลดใช่ปะ
เออ
อ๋อนี่กูปลดแล้วไง เย้แต่อย่างนั้นเราก็ stealth ผ่านเย้7 ล้านโอ้โห เวลขึ้นกระจายไงแง่ อื้อหือ
มาแล้ว
โหเคียวมาช้าไปเพิ่งเล่น stealth ด่านเดวิดจบไปอะ ไอ้ First World Bank อะ
อืมเออใครก็ได้พูดอะไรหน่อย
เนี่ย
ได้ยินเราไหม
ได้ยิน